นะคะโอ้เรียกว่าสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะคะ
เดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้นักดนตรี
โอ้ชอบกันหมดเลยนะคะ เอาละค่ะมาขออนุญาตคำถามแล้วกันนะคะ รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกิจกรรมกับ The Mall Midnight Sale ในครั้งนี้ค่ะ
ดีใจฮะดีใจมากๆที่ได้มา
ค่ะ
The Mall ท่าพระ
ตื่นเต้นไหมคะที่ได้เจอฉัน มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
ฉันฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะที่ได้เจอ
นี่คุณคุณโอ๊คคุณโอ๊ค
ตอนแรกตอนแรกเธอบอกว่าเธอเป็นมือใหม่เรากะว่าจะแกล้งเธอบนเวที
ฉันเตรียมพร้อมมี stand up อยู่ด้านหลังค่ะคุณเป็นลมปุ๊บเสียบปั๊บเลย
อ๋ออย่างนั้นเลยใช่ไหม
โอปอกับโอก็มาแล้วนะ
ดีใจครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร้องเพลง
ค่ะ
ที่ The Mall ท่าพระซึ่งใกล้บ้านมาก
ใกล้บ้านมากนะคะ แล้วอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะมีวิธีคลายร้อนเป็นไงมาฝากแฟนคลับบ้างคะ
กินน้ำครับ ไม่ความจริงกับวิธีคลายร้อนมีหลายวิธีสำหรับผมก็กินน้ำ
ค่ะ แก้ผ้า
บางคนบอกว่าแก้ผ้า
แฟนคลับคุณนี่เอาใจช่วยเลยนะคะเนี่ย
บางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรามั่นใจที่สุดก็ได้ใครจะไปรู้
ซีซั่นหน้าจะมีถ่ายแบบไหมคะคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเข้าเรื่องก่อน
ค่ะ
เวลาคุยเนี่ยมันแทรกๆขึ้นมาออกนอกเรื่องตลอด ก็มีกินน้ำ
ค่ะค่ะ
คลายร้อนได้หรือบางครั้งมาเดินห้างอย่างนี้ก็ช่วยคลายร้อนได้
ใช่ดิฉันก็เห็นด้วยนะคะมาเดินห้างก็เรียกได้ว่าประหยัดแอร์ที่บ้านได้เยอะเลยนะคะและปกติแล้ว
ใช่ฮะแล้วก็เรามาเสียตังค์ช้อปปิ้งแทน
ถูกต้องค่ะกับ Midnight Sale นะคะส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปกติแล้วนะคะคุณคชาเดินช้อปปิ้งสาขาไหนบ่อยที่สุดคะ โอ้แฟนคลับคุณนี่
แฟนคลับรู้ฮะ
ไปทุกที่เลยนะ
ไม่ถ้าบ่อยที่สุดจริงๆน่าจะเป็นเดอะมอลล์บางแคแล้วที่ที่สองน่าจะเป็นเดอะมอลล์ท่าพระ
ค่ะ ค่ะ นั่นไงมีลุ้นมีลุ้น
เพราะว่าเพราะว่าช่วงตอนเราจำได้ว่าเราตอนเราเรียนมัธยม
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งภายในเมื่อไม่กี่ปีเนี่ย เรามาเดินเราเลิกเรียนเราก็มาเดินที่เดอะมอลล์ท่าพระบ่อย
ค่ะ เรียกว่าแฟนคลับนี้ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะคุณเรามาถึงแผนกที่โปรดปรานแล้วคะปกติชอบเป็นแผนกไหนเป็นพิเศษคะ อ้าวเอาสิไม่ตรงกันแล้วสิ
ไม่ใช่สิ เดี๋ยวคนอื่นที่ไม่รู้จักเราเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ใช่ชุดชั้นในนะฮะไม่ใช่นะฮะเข้าใจผิดนะ แหมคนอื่นเนี่ยเข้าใจเราผิดหมดเลย
ทุกคนนี้เอาใจช่วยคุณเลยนะคุณชุดชั้นในเนี่ย
เห็นเราเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวไปเคลียร์หลังเวทีแล้วกันนะ
สปอร์ตมอล
สปอร์ตมอลล์นั่นเองนะคะและปกตินะคะมีเทคนิคในการช็อปยังไงบ้างคะ
เทคนิคในการช็อปใช่ไหมฮะเรา
ค่ะ
อย่างแรกคือเราต้องมีเงินมาก่อน
นั่นไงชัดเจนนะคะ
แล้วก็เราจะเลือกดูว่าเราเราสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยตอนนี้มันลดราคาหรือยัง
ใช่ค่ะ
ถ้ามันยังไม่ลดราคาเราอดใจไหวไหม
ประมาณนั้นเลยนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ไหว แล้วก็ช็อปมาก่อนนะฮะ
แล้วโปรโมชั่นอะไรคะที่คุณกระชาเห็นแล้วต้องรีบพุ่งเข้าไปเลยนะคะในการซื้อสินค้ากี่เปอร์เซ็นต์ดีคะลดสูงสุด
เรา เราเราเราก็จะเริ่มหันไปมองที่ป้ายก่อนนะว่าเอ๊ะร้านนี้เซลล์กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเลขยิ่งมากมันก็ยิ่งดึงดูดเราให้เข้าไปหาที่ร้านนะ
ค่ะ ดิฉันนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พุ่งเหลาไปแล้วนะคุณ
ผมผมไปตั้งสิบเปอร์เซ็นต์แรกแล้ว
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายนี้ให้คุณคชาฝากผลงานให้พวกเราได้ติดตามกันก่อนแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆที่ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้นี่มันใครวะ ผมผมชื่อคชานะครับจาก True Fantasia ฮะตอนนี้ก็มี
ค่ะ
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดที่ได้ร้องไปเมื่อสักครู่นี้เลยฮะชื่อเพลงแล้วแต่จะคิดนะครับผมก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยแล้วก็จะมีแค่ของเลียนแบบมีบ่ายสองมีให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนะฮะถ้าได้ยินตามคลื่นวิทยุก็
ค่ะ
ก่อนที่กำลังขายของ ถ้าได้ยินตามคลื่นวิทยุแล้วเอ้ยเพลงใครคราวนี้ก็จะอ๋อเพลงคชานี่เองนะฮะยังไงก็ฝากติดตามทุกๆผลงานของผมไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ และขอบคุณคุณคชาด้วยค่ะ วันนี้ที่มา double ความสุขกับทุกท่านค่ะ ขอเสียงเรียกคุณคชา af8 อีกหนึ่งครั้งค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ โอ้ยเรียกได้ว่าความตื่นเต้นหมดลงไปแล้วนะคะสำหรับคุณคชา af8 แต่ว่าค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษยังรอให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะได้ช้อปปิ้งกันอยู่ทุกท่านเลยนะคะ ทุกชั้นทุกแผนกค่ะ อย่าลืมนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็พักเบรกสู่เวที